สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วใน EP ที่ 4 วันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าสูบบุหรี่ในโรงเรียนจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆคิดว่าถ้าสูบบุหรี่ในโรงเรียนควรโดนอะไร
ตบ
ตบ
ต้องตบ ตบ ตบ ตบ
สรุปใครสูบบุหรี่ในโรงเรียนต้องตบ เรามาดูกันเลย Very good. จำไว้นะครับ ใครสูบบุหรี่ในโรงเรียนต้องโดนตบ